รอยแตกลาย รักษาแบบใหม่ เนียนถูกใจ ผิวไม่ดำ
คือแต่ก่อนเนี่ยเราใช้เลเซอร์พอยิงเลเซอร์ปั๊บมันดำไงเพราะเลเซอร์เป็นความร้อนแต่พอเป็นเข็มพวกนี้มันไม่มีความร้อนเพราะฉะนั้นมันมันสามารถที่จะกลิ้งได้ไอ้ตัวเรื่องกลิ้งแต่จริงๆไม่ได้อยู่ที่เข็มไมโคร เข็มไมโครเป็นตัวที่เจาะรูแต่ตัวที่ที่ทำให้มันหายก็คือตัวตัวเซรั่มที่ผมที่ผมจะสูตรของผมที่ผมคิดขึ้นมานะมันก็มันก็ฉีกออกไปอย่างเงี้ยแหละพอฉีกออกไปอย่างเงี้ยมันก็เกิดการฉีกขาดของของผิวหนังใช่ไหมครับพอมันกลับเข้ามาปั๊บมันก็เลยเห็นเป็นรอยย่นย่นพวกนี้ขึ้นมา ก็จะก็จะเกลี่ยให้หมดเลยแหละนะเนี่ยพวกเนี้ยเกิดจากการมันฉีกตัวออกไปแหละแล้วพอเราลดน้ำหนักกลับมามันก็เลยเห็นรอยชัดนะข้างหลังก็มีเอาข้างหลังโอ้ข้างหลังเห็นชัดเนี่ยตรงนี้ยิ่งเห็นชัดเห็นปะ